พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชานะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดระยองผู้แทนพระองค์มอบประกาศนียบัตรแก่เจ้าหน้าที่และผู้ต้องขังที่ผ่านการฝึกอบรมโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังของเรือนจำกลางระยองรุ่นที่ 8 ทั้งนี้โครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังเข้าร่วมโครงการเพื่อเรียนรู้การทำเกษตรทฤษฎีใหม่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปฏิบัติและประยุกต์ให้เหมาะสมตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานโครงการและแนวทางในการแก่ผู้ปฏิบัติงานคือสร้างต้นแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ในพื้นที่ขนาดเล็กแบบของชาวบ้านคือปั้นโคกขุดหนองทำนาตามลักษณะภูมิสังคมของแต่ละพื้นที่ใช้เวลาในการฝึกอบรม 14 วันทั้งนี้เพื่อให้ผู้ต้องขังที่จะได้รับการพ้นโทษนำความรู้กลับไปดำเนินการในตามพื้นที่ตามภูมิลำเนาของตนเองสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้แก่ประชาชนและพึ่งพาตนเองได้อันเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการพระราชดำริต่างๆของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอีกด้วยโดยเรือนจำกลางระยองฝึกอบรมโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังผู้ต้องขังไปแล้วจำนวน 2,283 คน